เจาะน้ำว่านจะต้นไม้เบิร์สน้ำออกมาเลยเห็นไหม ยี่สิบนาทีได้เยอะเลยเดี๋ยวเรามาชิมให้ดูว่าว่าเป็นผือสวัสดีครับผมครัวนุ่มใต้ประเทศสวีเดนซึ่งเป็นเด็กชาวพังงานะครับวันนี้นะครับผมหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเจาะน้ำว่านจะต้นไม้เบิร์สนี่คือต้นไม้เบิร์สลำต้นสีข้าวแบบนี้นะครับน้ำมันมีสรรพคุณมากมายผมจะเจาะทุกๆปีนะครับผมหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับเจาะในเดือนเดือนนี้นะครับผมถ้าไปเดือนหน้าเจาะไม่ได้น้ำมันจะค่มมันมีใบตัวนี้มันกำลังจะเตะใบน้ำอย่างว่านอยู่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าการเจาะน้ำเป็นยังไงพี่น้อง เยอะมะเร็วร้อยมะพี่น้องรับชมครับอะไรครับผมสิ่งที่ต้องมีคือตัวเจาะ ง่ายๆเลยกระป๋องน้ำ แล้วก็มีลอดออกมาแล้วก็ใส่ใส่ลอดเข้าไปในรูครับแล้วก็น้ำมันจะลงลงมา หนึ่งวัน น้ำมันจะออกมาประมาณสิบห้าลิตรต่อวันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันนะครับผมผมจะเจาะทุกๆปีนะครับผมการเจาะก็แบบนี้เลยเดี๋ยวก็มีเชือกมัดด้วยอ่าทีนี้เราก็เริ่มเจาะนะครับผมเราก็เจาะไปตรงตรงนี้ก็ได้อย่าให้ช่วงหมาอย่าให้ตั้มหมานะครับผมห้าเชือกมัดด้วยหรือว่าข้างหลังก็ได้ครับ เจาะง่ายๆไปไปนี่เลยไม่ต้องลึกนะครับผมเจาะนะครับผม อ่าเท่านี้พอครับ ไม่ต้องลึกมาน้ำมันจะเลือออกมาแล้วครับ เห็นไหมครับผมน้ำออกมาแล้วเห็นไหม อ่า นี่ นี่คือน้ำออกมาแล้วนะครับ จัดเจียวเลยพี่น้องเห็นไหม ไม่ต้องลึกมาไม่ต้องให้ถึงถึงเกณฑ์น้ำนะเกณฑ์มันนะครับผม นี่คือน้ำมันออกมาอือหือ เอาทีนี้เราจะมารับกันนะครับผมเอาทีนี้เราก็นำรถมาใส่นะครับผม ยัดเข้าไปในรูเลยครับผมยัดกันแบบนี้เลย อ่าเมื่อกับน้ำย่างครับเดี๋ยวมันก็ไล่ลงมานะครับผมเออนี่ครับผมเห็นไหมครับน้ำมันจะลงมาเต็ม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 เลยนะคือนี่กำลังออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะออกมาเยอะมากเลย อ่าให้เลยชัดๆเลยน้ำไส้น้ำไส้หมาแล้วน้ำมันจะว่านหมาคล้ายๆกับน้ำมะพร้าวนะหรือว่าน้ำ พร้าวน้ำหอมครับผม ครับตอนนี้ก็เซ็ตเดี๋ยวก็มัดเชือกไว้นะครับผม มัดห้าเล็กไว้ได้ครับผมมัดเอาไว้กับตอนอย่าให้มันนักแล้วมันพลัดลงนะครับผมเดี๋ยวมันจะเต็มเนี่ยมันจะนักนะครับเราจะห้าไล่มัดไว้ข้างหลังกับข้างบนนะครับผมแบบนี้เลยตัวนี้จะออกมาเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมครับน้ำออกมาเรื่อยๆเลยเหมือนกับคล้ายๆกับน้ำย่างนะครับออกมาตุบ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 นี่ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงสองนาทีนะได้เยอะเลยครับเลยน้ำนะครับผมต่อวันมันออกจะมาสิบห้าลิตรนะครับผมน้ำจากต้นไม้เบิดนะครับลำต้นผิวข้าวพี่น้องนั่นเลย ครับทีนี้ผมก็ทิ้งไว้สักพักนึงก่อนนะให้มันลงมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะครับผม ส่วนคนที่อยากจะรู้ว่าน้ำต้นไม้เบิร์ดมีสรรพคุณอะไรบ้างให้พิมพ์ไปใน Google พิมพ์ไปใน Google ว่า น้ำจากต้นไม้เบิร์ด มีสรรพคุณอะไรบ้างน้ำชุดนี้ มีกรดอะมิโนมีเอนไซม์ มีน้ำตาลไดโซโทรนไดไดโซโทรนนี่นะครับผมมีน้ำตาลมีมะไม้เลยครับมีสรรพคุณมะไม้เลยใน น้ำของลำต้นชนิดนี้นะครับผมทางสวีเดนสวีเดนโนเวย์ฟินแลนด์เดนมาร์กอังกฤษ ทางกับญี่ปุ่นก็เริ่มเจาะน้ำชนิดนี้แล้วก็มีออสเตรเลียได้ทำรายการนิตยสารเออสารคดีออกมาเจาะน้ำจากต้นไม้นี้มาทำเป็นไวน์ ร่อยมา เลยมาเอามาดื่มเพื่อสุขภาพต่อร่างกายของเรา มันมีสรรพคุณมาลองเข้าไปรับชมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประมาณสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันได้เยอะถึงขนาดไหนนะเดี๋ยวมารับชมต่อไปว่ามันได้เยอะไม่เยอะนะครับผมนะครับตรงนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณสัก ยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราจะไปเก็บดูว่าน้ำมันได้เยอะขนาดไหนแต่แต่ว่าต้นไม้ชนิดนี้คือผมมาทำเคนหลังบ้านผมนะครับไอ้นี่เป็นหลังบ้านผมนะครับ เห็นไหมครับนี่คือหลังบ้านผมนะนี่ส่วนผักของผมนะซึ่งต้นไม้นี่เป็นเขตของบ้านผมนะครับเราไม่สามารถไปเจาะที่อื่นหรือว่าป่าที่อื่นไม่ใช่เป็นที่ของเราหรือว่าต้นไม้ของเราในเขตของเราเราทำได้แต่ถ้าเป็นของที่อื่นเราทำไม่ได้มันจะผิดนะครับที่นี่เราไปเจาะมัวซุ่มไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะครับผมยี่สิบนาทีได้เยอะเลย นั่น นะครับผมยี่สิบนาทีนะครับผมคิดดู ได้เยอะมากเลยนะไล่ลงมาเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวเรามาชิมให้ดูว่ารสเป็นผือ นะน้ำซีเป็นผือเดี๋ยวมาชิมให้ดูนะครับครับผมทีนี้เราก็รับมาแล้ว กรณี ยี่สิบนาที เรามาลิ้นอะไรว่าซีมันข้นมันหรือ มันก็เหมือนน้ำเปล่าครับผมแต่ว่ามันมีความหอม นี่ครับ จะมีฟองน้อยๆครับผม จะมีฟองเพราะว่ามันมีกรดอะมิโนความหอมหอมมันเปลือ หอมคล้ายๆกับน้ำมะพร้าวเพราะว่ามันมี หอมของแบบต้นไม้ครับผมคือมันหอมหมา รสชาติเป็นปรือ หวานนิดๆไม่หวานหมาหวานนิดๆเพราะว่ามันมีน้ำตาลไซโดโทรนอ่ะ ชื่นใจหมา ร้อยมาครับแต่ไม่ถึงยี่สิบนาทีครับผมเลยได้เต็มเลย หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับผมในช่วงเดือนนี้นะเมษายน จนถึงประมาณสักสิ้นเดือนนี้นะ หลังจากเดือนเมษาเจาะไม่ได้แล้ว ทำไมครับน้ำมันคม คมมาเพราะมันมีใบออกมาแล้วตอนนี้ใบมันไม่มีน้ำมันจะหอมจะหวานจะไม่คมสุดยอด เดี๋ยวผมจะรับต่อไปต่อนะรับไปตึงคืนนี้เลยเดี๋ยวต่อต่อเช้าอีกโจอีกนะเก็บเอาไว้ในตู้เย็นหรือว่าเก็บเอาไว้ในห้องฟิตเอามาดื่มเพื่อสุขภาพของเราตัวของเราเองนะวันนี้มาสาธิตให้พี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวไทยใน เอฟ ซี คนหนุ่มใต้ดูว่าสวีเดนมีอะไรบ้างที่น่าสนใจบางคนไม่มีโอกาสได้มา ผมมาอยู่ตรงนี้ผมมาทำให้ดูอ่าได้เห็นว่าเออไอ้นี่แบบนี้นะไอ้นั่นมีแบบนี้นะประมาณนั้นชอบอย่าลืมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนหนุ่มใต้ซึ่งเป็นเด็กชาวพังงานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมอ่าอย่าลืมไปหาข้อมูลดูนะพิมพ์ใน Google ว่าน้ำจากต้นไม้เบิดพิมพ์ใน Google เลย แล้วคุณจะเชื่อว่ามันมีจริง นะครับไม่ได้ขี้ฮกคนตายคนพังงามันได้ขี้ฮกทำจะใจจริงนะครับให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผมวันนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ สวัสดีครับผม